สวัสดีค่ะทุกคนก็สังเกตจากกระดาษแล้วก็ไม่ต้องสืบนะ <laughs> ว่าแผ่นกระดาษนี้มาจากไหนก็คือมาจากร้านอาหารตามสั่งนั่นเองนะคะซึ่งเราก็ได้ไอเดียจากการที่ระหว่างที่เรารอสั่งข้าวโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราคลิกไปที่ background นะคะทางด้านขวาที่เป็น layer กด Ctrl J Copy layer ตั้งชื่อใหม่ซะ อันนี้ tool ที่จะใช้ในการวาดรูปเราจะใช้เป็นที่เป็นรูปขยุกขยูเนี่ยมันชื่ออะไร Polygonal Lasso ก็ เราก็คลิกเลย แล้วก็การลงเส้นก็คือคลิกขวาแล้วก็ stroke path stroke นะคะเราก็เลือกสี โอเค สีนี่นี้คือความยาวของเส้นเนี่ยความหนาของเส้นก็ที่ไหนเลย เดี๋ยวให้ความหนาเส้นที่ลงก่อนเดี๋ยวคนนี้ว่าไหนว่าไหนว่าไหนว่าเส้นคุณ ที่ขวาก็ stroke นะเส้นความหนาของเส้นนี่ตัวนี้คือความหนาเส้นตรงนี้กดไปก็ได้แค่10ออกก็ได้ไหม ที่ว่าที่ว่าใจนะเส้นนี่คือที่กดเปลี่ยนตอนที่เราชอบเลย นี่ต้อง ลืมอีกแล้ว ก่อนที่เราจะวาดภาพเราต้อง copy layer ก่อนนะ Ctrl J แล้วอันที่เป็นที่เราวาดภาพอะคือเส้นที่เป็นพื้นหลังอะมันต้องไม่มี วิธีลบให้เร็วที่สุดก็เนี่ยค่ะใช้ตัวนี้แหละ ก็ลบออกนะคะ โอเค สมมุติว่าข้างในนี้เรา อยากระบายสีเป็นสีน้ำตาลแล้วก็สามารถทำตอนนี้ได้เลยนะก็คือทำจนแบบว่าทำจนมันโคลสผ่านนี่ก็ แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็มาตรงนี้ค่ะตรงนี้บางทีเป็น gradient tool เราก็ต้องก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเทสี ก็เลือก กด Ctrl D เพื่อ deselect ทำแบบเดิมอีก โอเคกด Ctrl D ทีนี้เราก็คลิกเปิดข้างล่างมันก็จะ เส้นมันก็ไม่หายไปไหนมันอยู่ใน layer ข้างล่างถ้าเราไม่ได้ซ่อนไว้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะลบไอ้ข้างนอกนี้ออก ก็ใช้ tool เดิมค่ะ โอเคเดี๋ยวเราวาดเส้นข้างล่างต่อนะ <laughs> ทำอะไรครึ่งๆกลางๆไม่เป็นไรเดี๋ยวแต่มันก็เดี๋ยวมันก็จะเสร็จไปพร้อมๆกัน โอเค ก็ใช้ทูลเดิมนะคะวาดหู ไม่เอานี้นะที่ขวาโซเป็นสีดำโอเค นี่ดูถึงว่าฝั่งนี้ มันจะเข้ากันเราต้องสีเป็นแบบเป็นเรา ทำให้ทุกฝั่ง นี่ปากมันจะเป็นอย่างนี้ สีดำ ปากแบบคนขวางโลกอะนะคะ อุ้ย ไหนดูสิ โอเคเริ่มได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราเลื่อนรูปภาพก่อนนะคะ เลื่อนมาตรงกลาง ถ้าเกิดเราจะทาสีเนี่ยถ้าเพื่อไม่ทำให้มันทับเส้นเราก็ต้อง create layer ขึ้นมาใหม่ นี่ เป็น สกิน เอามาไว้ใต้เส้นนะคะ ก็เครื่องมือเดิม ผมเราจะให้เป็น สีเทาแล้วกัน แต่เราต้องปิดก่อนนะ ปิดเส้นทางก่อน โอเคตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะกับ <laughs> บุคลิกขวางโลก ลายเส้นก็คือเราวาดขำๆมาไม่ได้แบบว่าจะใช้เวลากับมันมาก ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครก็สามารถเอานำไปใช้ได้นะขอบคุณค่ะ